คำว่า น่ากิน ภาษาจีนพูดว่ายังไง หลายๆ คนคงเคยเห็นคำว่า hao吃 ที่แปลว่าอร่อยนะคะ หากเราจะบอกว่าน่ากิน เราสามารถพูดว่า 看起来好吃看起来好吃 คำว่า 看起来 แปลว่า ดูเหมือน ดูเหมือนว่า 看起来好吃 ก็แปลว่า ดูน่าอร่อย หรือน่ากิน และหากคำนี้มันยาวไปนะคะ ก็มีอีกคำค่ะ ก็คือ 美味美味 คำนี้สามารถแปลว่าอร่อยได้ด้วย และคำว่า 美 ยังแปลว่าสวยนะคะ ดังนั้นเป็นการพูดถึงหน้าตารูปลักษณ์ของอาหาร 美味 จึงแปลว่า น่ากิน และเราสามารถพูดว่า 好美味呀好美味呀 น่ากินมาก น่ากินจังเลย มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ HSK ระบบใหม่ 1 และ 2 ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ HSK และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน HSK 1 179 บาท HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ @haode ได้เลยค่ะ